ไปช่วยพี่ชายตักผักกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาตะลุยสวนของพี่ชายกันอยู่แล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะลี่ก็จะมาช่วยพี่ชายตักผักกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเรียนรู้งานกันก่อนค่ะ ก็ให้ซอสอนนะคะว่าพับกระดาษยังไง ตักยังไง เลือกผักยังไงนะคะ แล้วก็ลองลงมือทำเองค่ะ นี่ค่ะทุกคนผักสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเบบี้คอสนะคะ หลังจากที่เราตักเสร็จนะคะ เราต้องเอาใบหรือไม่ก็ผ้าค่ะ มาเช็ดยางของผักด้วยนะคะ จะได้ไม่เลอะแล้วก็ไม่ขมค่ะ มาลุยกันเลยค่ะ เห็นซอบอกว่าแปลงนี้นะคะ เกือบจะต้องตักทั้งหมดเลยค่ะ และในส่วนของต้นใหญ่ ๆ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น green cos ค่ะ ซึ่งต้นมันจะใหญ่กว่าค่ะ แต่ว่าลี่ชอบกิน baby cos มากกว่าค่ะลี่รู้สึกว่าอร่อยมากเลย บรรยากาศช่วงเย็นค่ะทุกคนสวยมากเลยค่ะ อันนี้ซอกำลังตักเรดปัตตาเวียอยู่นะคะ แสงหมดแล้วค่ะทุกคนก็ต้องใช้ไฟฉายนะคะ ค่อยๆตักไปค่ะ แล้วก็ขนขึ้นมาคัดแยกที่ข้างบนค่ะ
ไม่เห็น ถ้าเห็นจะเหลือแล้ว อุ้ยเธอ มันกินแบบไม่เกรงใจคนปลูกเลยอะ
มันกินข้างในใช่ไหม
เห็นเป็นออร์แกนิกหน่อยไหมงาบเอางาบเอา เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวไม่ปลูกเลย
อย่าว่าแต่หนอนอยากกินเลยค่ะทุกคน เห็นแบบนี้แล้วลี่ก็นึกถึงหมูกระทะเหมือนกันค่ะ มันน่ากินมากเลยค่ะทุกคน อ่อนๆแค่ตรงกลาง ค่ำคืนนี้อีกยาวไกล Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้หนาวมากๆเลยค่ะ
ไหนเก็บยังไง ในสายตาของน้องนะ มันก็ดีสวยผ่องอลังผ่องทุกอันนั่นแหละ
เช้านี้นะคะเราก็จะมาเก็บผักเคลกันค่ะ ส่วน baby cos แล้วก็ green cos นะคะ ไม่พอนิดนึงค่ะ ก็เลยมาเก็บเพิ่มหน่อยค่ะ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็พูดคุยกันค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ